พาลูกชายมาซื้อของ ไปสองสัญญาอ่ะลูกชิ้นแน่ เอาตัวได้ลูกหละ ฮะ เอาตัวใหญ่บ่
อันไม่บอก
เลือกเอา เออซื้อ ซื้อลูกชิ้นให้ลูกก่อนพี่น้อง เอาบ่ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่อัน
นี่เอาเอา
พอบ่ไม้เดียวนะ เผ็ดบ่น้ำแจ่วบ่เผ็ดปานใดติ ขนมเด้บ่เอาบ่ลูกหล่ะ
แล้วเอาบอกขนม
โอ้
เอาบอกขนม
อืมสิบพันค่าลูกชิ้น
เป็นไง
เอาบักถั่วมาตำบ่
ฮะ
ไม่ได้กินแล้วบักถั่วเอาบ่
เอาอยู่
เอาเลือกเอาติ อันนี้โคตรหา โคตรหาพัน โอ้ ชื่อบักถั่วมาให้ผัวตำครับพี่น้อง
บ่เอาแต่ตัว
ดูเองด้วยนะ ขอบใจ เย่ นางมักกินพี่น้องเอ้ย
คิดเท่าไรเนาะ
โอ้สองร้อยพุ่น
งามดี
<laughs> ใส่เลย
<laughs>
เออมีแววนะ
บอกง่ายได้อยู่
เฮ้ยแนะนำเป็นทางการเด้อลูกชายเองเฮ้ย
ไป
<laughs>
แนะนำเป็นทางการ ส่วนว่า
ลูกชายกับผัว
กระดังถุงน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจนำเด้อ
เงินทอนเอาเงินทอน
เออขอบใจ ไว้ตัวนี้อันหนึ่งกับอันนี้อันหนึ่ง กินขนมพี่น้อง
เป็นจังไดเฮ้ย ได้มานำเมียหมดบอมึงก็ว่าจะสี่ให้เขาอิสามึงหนังสองสอง
เป็นแนวใดเฮ้ย
มึงเสียงสองโลดนะ
เป็นแนวใดเฮ้ย
ได้มานำเมีย
<laughs> <laughs> เดี๋ยวอยากฟังเสียงใดเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสาม
เป็นจังไดเนี่ยเฮ้ย
<laughs> เป็นไดเนี่ยเฮ้ยมา มานำเมีย มานำเมียน้อย
เป็นจั่งใดม่วน
อยู่กับเมียน้อยเนี่ยมีความสุขดีบ่
ม่วนมี มีความสุข
อยู่กับแม่ใหญ่ก็มีความสุข
เอออยู่กับเมียใหญ่ก็มีความสุข
แต่ความสุขคนละแบบเด้อพี่น้องเอ้ย
คนละแบบ
แม่นบ่วะ
อย่ามาว่าเด้อมาว่ากับเมียน้อยว่าข้อยเบื่อมันแฮงอีเฒ่าอยู่เรือนน่ะ
บ่บ่เคย
อืม เตรียมโตแล้วนะอีเอื้อย
อืมเตรียมตัวโลดคันจะเว้าแนวนั้นนะ
บอกเลย
เตรียมไปอยู่นำอีเฒ่าโลดเอาแน่ โอ๊ยขอโทษค่ะพี่น้อง แต่ไปอยู่นำเอื้อย นำเมียใหญ่โลด
อีสันดานมึงเอ้ยหลุดออกมาเมื่อกี้หั่น
อ้าว <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย จะเป็นดราม่งดราม่าอะไรมากมาย ค่าค่าเราตลาด
นางคงไปแลกเงินอยู่อั่น
อืม เดี๋ยวออกละ ออกของแล้วละ มันคือหยังอ้วน ฮะ
ซื้อซื้อในเด็กน้อยเขาบ่กินกัน
แต่ผากมึง
ยัง
จะแกยืดคอยืดคอคือเป็ดนี่
พิซซ่าบ่ โอ้ พิซซ่าอันนี้บ่แซ่บ
โอ้ยอย่างเอื้อยมันสิมาขายพิซซ่าอยู่เท่านั้นอย่างเอื้อย
นำมึงหั้นเดะ
ขนมปังเว้ย
บ่ ซื้อขนมให้อาติง ซื้อมา ซื้อมาให้แม่แหน่อาติงแหน่ เอามาให้เพิ่นอยู่เรือนแหน่ เพิ่นมักกินขนม
เอา
เฮ้ย คือหงอยมาแนวนั้นเฮ้ย
ตัวไว้แหละ ไป
พิซซ่าคืออย่างเอื้อย
เหี้ยนากระตาเนาะถ้ากันมาซื้อกับข้าวเมื่อไหร่
ชื่อหยังวะ
ซื้อบ่กับข้าว
เออบ่
ขนมปัง
น้อย เออ มันก็บ่ทันใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ยังน้อย รุ่นลูกชายหนูบ่ละจักปีซ้ำ
เว้าเพื่อ
รุ่นลูกชายหนู
สิบเก้าตุนเนาะ
ห้าปีหนึ่ง
มึงเอาเครื่องกันหรอมา
เพิ่งเพิ่งสิบเก้า เอ่อ เพชรพาน่ะสิบ
เดี๋ยวทองเก่าอืม
จักอิ่มบ่อิ่ม กินเบิดลูกชิ้นนะลูกหลา สามอันหนึ่ง โอ้ย ข้อยมาซื้อแต่ละเทื่อข้อยซื้อแต่ละสามไม้เด้อข้อยกินเดียว <laughs> ไปกัดซื้อหมากถั่วมาตำสู่เมียใหญ่กินพี่น้อง หนูนี่แหละซื้อก็แม่นเพิ่นดอก ซื้อให้
ก็เลยถ่ายคลิปกระโดด
อืม กินแม่น้ำ
นี่
เออบ่เป็นหยังยังแม่ว่า
เอาเลย
หือ
กินแล้ว
กินแหละ
ไอ้นาวกำลัง
ฮะ
กินตอนใดวะ
ยิบ
ถ่ายแล้วประมาณนี้ มือหนาเลยสิ
เนี่ย
มือหนาสิไปถ่ายแบบให้นั่งน้ำกันเลย
อืม
เจ็บคอเลยกินหวาน
นั่งนำกันเบิดสี่นะเบาะ สี่คนเบาะ
จะไปเฮ็ดเฮ็ดคลิปอันนั้นเด้เฮ็ด
ถ่ายแม่ไปนำแบบไปหลายคนมันจะสิบ่เคินเนาะ
ซื้ออันแนวกินน่ะไปเฮ็ดกินซื้อปูซื้อปลาน่ะเป็นลาบซอยกันเฮ็ดอันนี้มันก็ได้คอนเทนต์
อืมคือนั่งกินไป
ซื้อปลานุ่งปลานิลมาเจ้าก็แล้วก็ซอยกันเฮ็ดกินแบบนี้นะสามคน
อืม ผัวเมีย
บ่เป็นตา
บ่ คันยามเกี่ยวข้าวยามเฮ้อ เออ เฮ็ด เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
บ่มือได้ให้มันแห้งๆก่อน
นี่ก็แม่น อืม เป็นอย่างมันเฮ็ดเอง
อายุเขาสิค่อยสิเป็นอันนี้เนาะ
แม่
เป็นตะอยู่เด้
อืม
เฮ้ย
อืมมันเปื้อน
แม่น เฮ้ย บ่อนเองอยู่ก็บ่มีหลังคา โอ๊ย บ่อนเองสินอนนี่ก็ได้ <laughs>
พากันซื้อซื้อนั่นซื้อนี่หั้นเด้ไปนั่งลิ้นแบบว่ามีห่มไม้ก็ปูสาด
เออ พอแน่ เอาชินกล้องซะก่อนยังอายอยู่
อายบ่
อืม ธรรมดาแหละเนาะ
โอ้ยตะมิดมันก็อาย
อืม
ก็จะอยู่บ่ได้ไปแล้วเนาะ
ไผคือกันนั่นแหละเนาะ เอ เองก็ยังอายเฮ้ย
เมื่อถ่ายใหม่ๆเลยถ่ายแต่อยู่ประมาณเกาะเลยมันจะเกาะเกาะเกาะ
ขนาดเฮาเนาะ ถ่ายสบายดี
เฮ้ย ตนเองเปิดกล้องเปิดคลิปใหม่ใหม่เองยังบ่ได้เป็นเด้อคลิป
ได้เนาะ
เนาะ
เก่านั่นน่ะ
จักสิเว้าแนวใดเออ
คลิปเก่าน่ะยังบ่เฮ็ดบ่ได้เป็นอิหยังบ่ได้มีการศึกษาแต่กี้น่ะ
เบิ่งอาย เงิน
คลิปแรกแรกเลยค่ะ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังน่ะคลิปแรกแรกน่ะคลิปปลูกผักพี่น้อง เว้าบ่เป็นเลยค่ะ
บ่เคยเนาะ
เฮ็ดหยังบ่เป็น แม่น
ก็อายแหล้วบ่เคย
แม่นนั่น
แม่นสมมุติว่า
ลักอาย
เฮาของเฮา
คุณอาวก็มีแต่แค่เปิดช่องให้ ก็หั้นก็ไปเฮ็ดเองเบิดเลย ถ่ายคลิปอิหยังเองเฮ็ดเองหาประสบการณ์เอง
เออ อืม
ก็เลาก็บอกแค่
สิบโลครับดอยละ
ว่าแนวนี้
อืม
เฮาเฮ็ดคลิปว่าเปลี่ยนได้อยู่
ทีไทยละ
ซิมไทยถอดออกบ่ ถอดออกเฮ็ดหยัง
เนาะคนบริษัท
ใหม่
ว่าอยู่ตรง
ใส่ไว้คือเก่าหั้นแหล้วมันสามารถใช้ได้สองซิม
เนี่ยมันเหี่ย
โย
มันได้มันเอาออก มันแล้วใส่ไหม
มื้อแล้วจั่งใส่ใหม่
เออ
ไปไทยไปไทย
พูดถึงการเป็นระหว่างกับ
อืม
ไปไทยไปไทย
มันจะเอาลองมันแปล
ไปไทยใส่
ถอดออกไว้ย้านมันตาย ใช้โทรศัพท์หั้นไว้
มันปิดอันนี้มันปิดแดง สีบักอ้วนนั่นนั่นนะมือบ่เลย
จักหน่อยเราก็เมือแหละพี่น้องเอ้ย หาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินมา
แล้วมันโดดเลยหนังเรื่องเป็นแบบ
สิสิได้อิหยังแหน่
ปลาเขากินมันสองแสนแปด
มันคือโดน
คนเฮ้ย
ไปดับเถอะเนาะขาได้หนู
น่าน่าน่าอย่าอย่าเห็ดจังซ่านอย่าเห็ดจังซ่าน มันปิดวินโดว์
เอาตัวเบาก่อน เอาตัวเบาก่อนเนาะ ตัวนั้นมันแล้วจั่งเอาลงมา ไปไปคนผู้ ให้คนลงมาไว้
นะระดับยูโนริ อามาอามาเลยนะ ป่าฝนพี่น้องป้องปลาย
มาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วจ้า
ถ่ายคลิปมึงอะนะ
ฝนก็เออทางนั้นคือเละแรงแท้ จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อแก๊สมันแฮ่งก็บ่ดี
ไข่น่ะโนไข่ เอาตัวนี้ลงก่อน
เก็บมันจะออกแม่งมัน
บ่ตัวหนึ่งนั่นตัวเขียวๆนั่นลงมาก่อน
ขาดได้หน่อย
เออไปยกซอยนี่ยกลงมาทีละแก๊สนมนะ
โอ้โหจากกูอยู่
มันมา มันหนักก็เอามาทีละแก๊สสองแก๊ส แก๊สลงมาความผลบ่ทัน
ยังเลย นะ โอ้ย
ได้บ่
ได้มาเลย
โอ้ยข้อยเอามาทีละแก๊สยังว่าอยู่
เอาลงไปลงไป น้ำย่อย เปียกไปเลยนะ
ถุงยางมันบ่ได้ดีอย่าไปหิ้วแนวนั้น
เอาในจริงเอามันขาด เดี๋ยวน้ำมันจะขาดแล้วท่าน
จับเฮ้ยจับดีๆปากมันน่ะเดี๋ยวมันตก เออ
พ้นมาพ้นมา
ตุกน้ำมันข้อยสิเออลงมาเลย
อาจารย์ได้แล้ว
เปียกหน่อยหนึ่ง
น้ำ น้ำ ไอ้เตะนี่
ยัง ฮะ
โอ้ตัวคือออนไลน์เอาไปเยอะ ไลน์ปัญหา
จะได้นอนแล้ว ฮะ
จะได้เดี๋ยว
จะนอนแล้ว
ให้
นอนแล้ว
โอ้ย
นอนเที่ยวแต่ตื่นโอ้โหเนาะ
พูด
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งหัวยองหัวยอง
หอยเด้อไข่เด้อไข่ เอาไปน้ำตาลนี่
ถ่ายคลิปมันกันนะเบิ้ง
โอ้ย เฮ้ยจะเฮ็ดหยัง ฮะ
ถ่ายคลิปมันก็
จะเฮ็ดหยัง ฮะ จะเฮ็ดหยัง จะเฮ็ด จะเฮ็ดหยัง
เยอะก็เยอะเอาเขาเช็ดก้นเช็ดก้นมันเปียกนะ เอาฝามันเช็ด
แตกบ่จักคุณอาว
มาสิรุดลงนะตามน้ำเลยเด้อ
ก่อนนะไปไหม อนุนี่
ถุงยางก็เอาลงมาเนาะ
ไป ไปนี่
นี่มาช่วยแม่นะลูก
จับมาจับมา
ของบักหลวงบักหลายเลยมื้อนี้ ฝนก็ตกใส่ โพดว่าฝน อ้าวจ้องลูกข้อย
คนเราคนเราทำนี่แล้วเนาะ
แล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดบ้านฮอดเรือนเรียบร้อย
เร็ว
กลับถึงบ้านแล้วนะคะ จัดของก่อนพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เยี่ยมันได้ยังไงบ่ได้แต่ขนมได้เยี่ย